เอาแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็มีตั๋วอยู่ 23 ใบนะครับ ผมก็จะเปิดไอ้ตัวใหม่ของ Line Ranger นะครับ ไอ้คอนนี่คริสต์มาสนี่นะครับ ก็เปิดไปแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ 1 ใบนะ โอเค มา อีก 5 ใบ ต้องบอกว่าสุ่มทีละ 5 ใบเนาะ ก็สุ่มได้อีก 3 ครั้งนะครับ มา ไหนดูสิ โอ้ย ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่มั้ง แต่ปกติก็คงไม่ดีเลยเนาะ มาอีก 2 ครั้งครับ โอ้ แย่อยู่ <laughs> แต่ก็เอาไปย่อยได้นะ ก็เกลืออยู่ แต่ก็ยังได้อยู่นะครับ อ่ะ ครั้งสุดท้ายครับ ได้ตัวบินมาแล้วนะครับ โอ้โห ก็ได้ตัวบินมาจริงๆนะครับ มา ไหนๆก็มีตั๋ว <laughs> พีเหลือมาแล้วนะครับ 49 สุ่มถุย 49 ตัวนะ จะสุ่มได้สัก 9 ตัวนะครับ อ่ะ มา 3 ตัวใหม่ประจำเดือนมกราคม 2024 นะ ฮิมิ อ่ะ อีกใบ เอ๊ะ รดน้ำเซรีน่าใช่ไหม เนี่ย น่าจะใช่นะ ใช่ใช่ โอเคนะ ต่อเลยนะครับ เล่นน้ำคอนนี่ นาวิกโยธิน นาวิกโยธินอีกรอบหนึ่ง เอามาอีก คาวบอยเจสสิก้า อินเดียแดงเจสสิก้า ผู้มีเขามูล นี่ เจสสิก้าบ้าบออะไรนักหนา แล้วก็ตู้คริสต์มาสนี่น่าจะไปหมดแล้วเนี่ย ก็มาไวไปไวสมว่าเป็นคริสต์มาสอะนะ เอาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ Line Ranger ก็ได้มีอีเวนต์ดาวตกนะ ก็ให้เราไปฟาร์มจากภารกิจรายวันนะครับ เราก็จะมาสุ่มไอ้พวกนี้ได้นะ ไอ้พวกดาวตกเนี่ย ซึ่งดูแล้วนี่ 57 ครั้งนี่คือผมไม่น่าจะสุ่มให้มันครบทั้งหมดได้นะ มันต้องเปิดยังไงเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่ากด 57 ครั้งแล้วมันได้เลยหรือเปล่านะ แต่ผมกดอันนี้สักหน่อยเลยแล้วกันนะ อ่ะ ได้ตั๋วมา 10 อ่ะ แล้วคือมันมีให้แค่นี้เหรอ กบ ปาบ ไอ้นี่ ปาบ กบ มีรางวัลแค่นี้เองเหรอ เฮ้ย มันมีให้แค่นี้เหรอ ผมเอามากกว่านี้ไม่ได้เหรอ ที่เหลือก็เป็นแค่รางวัล โอ้โห รางวัลที่1คือมีเพชร 2,000 กว่านะ รางวัลที่2คือมีเพชรตั้ง500นะ คือผมเห็นในกลุ่มอยู่แหละ ต้องบอกว่าเห็นในเม้นต์อยู่นะว่ามันมีคนได้เพชร500นะ แต่ไม่เคยเห็นเพชร2024เลยนะ อย่างกับไอ้เพชรเป็นหมื่นของ Free Fire นะครับ ที่สุ่มกล่องแล้วมันบอกว่ามีโอกาสได้นะ ซึ่งผมคิดว่าแม่งไม่มีหรอกนะ โอ้โห เดี๋ยวนะ คือมันให้ผมเก็บไว้เลยปะเนี่ย ไอ้ขนนกเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นเพชรเป็นหมื่นนะ แล้วก็ไอ้พวกนี้นี่ผมอยากได้มากกว่าขนนกอีกนะ แต่ก็ดีนะที่ได้ขนนกอ่ะ เพราะว่ามันเอาไปฟาร์ม stage จุติได้ แต่โดยรวมแล้วผมอยากได้อันนี้มากกว่านะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็มีขนด่านขนนกให้อยู่แล้วนะ แล้วก็นี่ตั๋วสินะ โอเคนะ แล้วมันเติมขนนกให้ผมเลยไหมเนี่ย นี่ไงเติมให้เลยมีเป็นพันเลยเนี่ย โอ้โห แล้วต้องมาใช้ภายในวันเดียวอีก แทนที่จะได้ใช้ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่มันมีบูธอะไรเยอะๆนะครับ ก็เอาเป็นว่าช่างมันก็แล้วกันเนาะ โอ้โห แล้วผมต้องมาใช้ให้หมดอีกนะ น่าเหนื่อยใจนะครับเนี่ย โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับส่วนสุ่มของอีเวนต์ดาวตกนะ คือผมไม่ได้ทำ quest รายวันครบทุกวันด้วยเลยนะ ก็ถ้าเกิดว่าทำครบทุกวันอาจจะได้เพชรสัก500อาจจะมีโอกาสได้นะ แต่เอาจริงผมว่ามันไม่น่าจะมีรางวัลที่1จริงๆหรอก ถ้าเกิดว่าผมสุ่มไม่ได้ผมก็จะไม่เชื่อนะ แม่งใครที่สุ่มได้เนี่ยผมบอกเลยนะ ไอ้พวกนี้แม่งลูก GM นะครับ ผมไม่เชื่อนะ โอ้โห อะไรกันทำไมเราสุ่มไม่ได้ทำไมคนอื่นสุ่มได้เนาะ เนาะ ก็แบบต้อง 3,000 กว่าเลยนะ มันจะสุ่มไม่ได้เลยได้ยังไงนะครับ แบบในอันนั้นผมสุ่มได้เป็น10ครั้งเลยนะ มันนึกว่าจะมีการันตีอะไรเพชรให้สักหน่อย แต่ก็เหมือนจะไม่มีเลยนะ แล้วก็อย่าลืมเก็บ puzzle กันนะ ก็ เนี่ย มีแค่พวกนี้มี10รางวัลนะโห เฮ้ย มีแค่รางวัลที่4คืออันดับสูงสุดเองนะ แต่รางวัลที่4ผมไม่แน่ใจว่ามันดีกว่ากบฟ้ามากหรือเปล่านะ ไหนก็นะ ประมาณนี้เลยเนาะ มีดาวตกแค่นี้เอง อย่างน้อยให้มันมีแบบรางวัลที่1ที่2มาบ้างก็ดีนะ กบ เนี่ย ไอ้พวกกบ9ดาวเนี่ย โอ้โห โคตรอยากได้แล้ว เอาจริงนะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ